1 2 3 4 5 นะครับ กับผมแอดมินเพจธรรมวัดบ้านกระบอกนะครับ พามาดูที่กระเปียภูมิโรงครัววัดศรีบุญเรืองนะครับ แม่ครัวกำลังเตรียมภัตตาหารให้พระสงฆ์นะครับ มีแต่แม่ครัวผู้งามๆนะครับ สาธุสาธุ จะแซ่บไม่แซ่บก็อยู่ที่แม่เรานะครับ แต่การันตีโดยอาตมาภาพนี่แซ่บทุกเมนูนะครับ แซ่บทุกอย่างเนาะแม่เนาะ นี่ครับมีหลายแผนกนะครับ แซ่บทุกอย่าง แซ่บทุกอย่างอะเนาะวัดศรีบุญเรืองนี่แม่ครัวทำกับข้าวแซ่บๆเนาะ การันตีโดยอาตมาภาพเองนะครับ <laughs> โอ้ยแซ่บอยู่เนาะแซ่บเลยแล้วแซ่บทุกวัดเลยเนาะ
แซ่บทุกวันนี้แหละแม่ครัวนี่ คิดว่าสุดฝีมือแล้วนะคะ
สุดฝีมือแล้วบ่
จ้ะ
โอ้ ยังไงก็ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งกันทุกๆคนเด้อมาทำกับข้าว สาธุเด้อ ได้เอาโลดแบ่งกันเอาโลดรางวัลที่หนึ่งหรือรางวัลที่สองเด้อ สาธุเด้อ นี่ทางนี้ก็ถูกรางวัลที่สองแล้วเด้อ แล้วทางนี้เด้อ <laughs> นี่ครับ มีสองโรงครัวนะครับ วัดศรีบุญเรืองบ้านหาดแพงนี่ครับ แม่ครัวผู้ตื่นก่อนนอนที่หลังนะครับ